เอาละค่ะ มาชิมกันเลยนะคะ นี่ จะเห็นว่ามันจะมีชั้นที่เป็นโอวัลตินนะคะ ทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะตักให้ดูตรงนี้ อู้ ที่เราตักขึ้นมาก็จะเห็นว่ามีเนื้อโอริโอเต็มเลยนะคะ โอเค หม่ำไปพร้อมกันเลยนะคะทุกคน 1 2 3มันไม่ได้เหมือนกินวุ้นเลยอ่ะ เหมือนกินพุดดิ้งตามคาเฟ่ดังๆเลยอ่ะ ดูสิ เนื้อเนียนมาก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ และวันนี้เรามาอยู่ในซีรีส์รวมไอเดียสารพัดวุ้นค่ะ ซึ่งวุ้นที่เราจะมาพาเพื่อนๆทำในวันนี้นะคะ ก็คือวุ้นโอริโอ รับรองได้เลยว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทำขายนะคะ จะต้องเป็นขวัญใจของคนในตลาดอย่างแน่นอน แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปรับชมวิธีทำนะคะ ต้องรบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพราะว่าเรามีเมนูดีๆมาฝากเพื่อนๆกันทุกๆวันเลย เอาละถ้ากดไลค์ให้พวกเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะเชฟแว่น
ก็จะมีผงวุ้นนะครับ 5 กรัมนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าอยู่ที่ 225 มิลลิลิตรนะครับ นมข้นจืดนะครับ 225 มิลลิลิตรเหมือนกันครับ แล้วก็จะมีนมจืดนะครับ อยู่ที่ 300 มิลลิลิตรครับ
อ๋อ อันนึงเป็นนมข้นจืด อันนึงเป็นนมสดจืดนะคะ
ครับผม แล้วก็โอริโอ 16 ชิ้นครับ
ต้องบอกก่อน อันนี้เราใช้เป็นโอริโอแบบเทียบเท่านะคะ ไม่ใช่โอริโอจริงๆนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นเกรดแบบอย่างดีเลยนะ ที่เราเคยทำคลิปแบ่งขนมขายนะคะ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นโอริโอจริงก็ได้นะ ถ้าโอริโอจริงเนี่ยมันจะอยู่
3 ชิ้น 5 บาทมั้งครับ
3 ชิ้น 5 บาทนะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะตกตัวละ 1 บาทนะ ก็จะประหยัดขึ้นมานิดนึงค่ะ
แล้วก็จะมีน้ำตาลทราย 200 กรัมครับ ขั้นตอนการทำนะครับ อันดับแรกครับ ให้เพื่อนๆนำผงวุ้นไปแช่กับน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้นะครับ แช่ไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะครับ แช่ไปเลยครับ คนให้มันเข้ากันก่อนนะครับ ครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แช่พักไว้ให้วุ้นอิ่มตัวประมาณ 15-20 นาทีนะครับ
A few moments later.
ระหว่างที่เรารอวุ้นอิ่มตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมโอริโอกันเลยนะครับ อันดับแรกครับ ให้เพื่อนๆบีออกมานะครับ แยกครีมออกเลยนะครับ
อันนี้ทำกินเองนะคะ ขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำขายก็อย่าลืมใส่ถุงมือเด้อ
Okay.
ครับ หลังจากที่เราแยกครีมออกมาอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราจะเหลือแบ่งไว้อยู่ประมาณ 6 ชิ้นนะครับ
อันนี้เราแบ่งไว้เพื่อไว้ตกแต่งตรงช่วงท้ายนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาหั่นโอริโอกันเลยครับ
ไม่ถึงกับต้องบดมันนะเพื่อนๆนะ เอาแค่แบบว่าให้มันเป็นชิ้นเล็กๆลงหน่อยก็พอนะคะ คือถ้าเกิดเพื่อนๆบดไปเลยอ่ะ คนกินเขาก็จะไม่รู้นะว่านี่คือโอริโอ เขาก็คิดว่าเพื่อนๆใส่ผงโกโก้ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ
ใหญ่บ้างเล็กบ้างตามสะดวกเลยครับ
เอาเป็นว่าระหว่างที่รอเชฟแว่นหั่นโอริโอนะคะ ให้เพื่อนๆคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะว่าเพื่อนๆอยากให้เชฟแว่นทำวุ้นอะไรให้ดูอีกนะคะ วุ้นปีโป้ไปแล้วโอริโอไปแล้ว คราวหน้าเอา M&M ไปเลยค่ะ อันนี้ตากล้องเสนอเอง ยังไม่เคยเห็นใครทำนะ <laughs> น่าจะแปลกดี ส่วนครีมเนี่ยเพื่อนๆอาจจะแบ่งเอาไว้ทำในเมนูอื่นต่อไปนะคะ เป็นพวกแบบเค้กชีสโอริโออะไรพวกนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันหลังเราทำให้ดูนะ
โอเคครับเรียบร้อย ครับหลังจากที่เราพักวุ้นไว้แล้วประมาณ 15-20 นาทีนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาวุ้นใส่หม้อได้เลยครับ ตั้งไฟกลางไปทางอ่อนนะครับแล้วก็เคี่ยววุ้นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นพายไม้นะครับเพราะว่าเวลาทำนี้เพื่อนๆจะได้ไม่แสบหูนะครับแต่ถ้าเกิดเวลาเพื่อนๆเอาไปทำเองก็ใช้ตามอัธยาศัยเลยครับ หลังจากเราเคี่ยวไปสักพักแล้วนะครับพอมันเริ่มแบบกระจายตัวไปทั่วแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปครับนมจืดนะครับ300 มิลลิลิตรครับใส่ลงไปได้เลยครับ ตามด้วยนมข้นจืดนะครับ225 มิลลิลิตรครับใส่ลงไปได้เลยครับ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ
เสร็จแล้วก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ รอสังเกตดูเอาทัพพีแบบปกติที่เป็นเหล็กนะคะ มาจุ่มดู ถ้าเกิดว่าไม่เห็นมีเม็ดเม็ดเม็ดของผงวุ้นติดอยู่ที่ทัพพีแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ
อันนี้ยังมีเม็ดอยู่ยังใช้ไม่ได้นะครับ
มีเม็ดเม็ดแบบนี้ไม่ได้นะ
พอคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปน้ำตาลทรายครับ แล้วก็ควรส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยนะครับ ครับหลังจากที่เพื่อนๆต้มวุ้นจนมันสุกเรียบร้อยเต็มที่แล้วนะครับให้เอามาคนต่อพักนึงนะครับให้มันคลายความร้อนก่อนนะครับเพื่อนๆ
เอาไปใส่พิมพ์ตอนนี้ทันทีไม่ได้นะคะ ร้อนๆแบบนี้พิมพ์ละลายแน่นอนค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เพื่อนๆตักวุ้นนมสดมานะครับ1ถ้วยตวงนะครับ ประมาณนี้นะครับ1ถ้วยตวงเสร็จแล้วก็มาใส่แก้วพักไว้ครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆนำไมโลหรือโอวัลตินนะครับมาฉีกใส่ได้เลยครับ
ทีนี้เราต้องบอกเพื่อนๆนิดนึงนะคะ อัตราส่วนของน้ำตาลที่เราให้เพื่อนๆดูในวันนี้ มันเป็นอัตราส่วนที่ใช้กับไมโลหรือโอวัลตินที่เป็นประเภท 3 in 1 นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้ไมโลหรือโอวัลตินที่ไม่ได้เป็น 3 in 1 เพื่อนๆจะต้องไปเพิ่มน้ำตาลอีกนะคะ เพิ่มน้ำตาลอีก 10 กรัมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยนะครับระหว่างไมโลกับวุ้นนมสดของเรานะครับที่ตักแยกออกมา หลังจากที่เราคนวุ้นจนมันคลายความร้อนแล้วนะครับให้เพื่อนๆหาเหยือกมาใส่นะครับแล้วก็เทใส่ภาชนะที่เราต้องการได้เลยครับ
พยายามกะให้มันเท่าๆกันนะคะ
เสร็จแล้วก็ปล่อยให้มันเซตตัวไปประมาณ 5-7 นาทีนะครับ เพื่อที่จะให้วุ้นมันเซตตัวเร็วขึ้นนะครับเราก็จะเอาน้ำมาหล่อที่ก้นถาดไปด้วยนะครับคราวนี้วุ้นมันเริ่มเซตตัวแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปมาใส่โอริโอได้เลยครับ ครับหลังจากที่เราใส่โอริโอไปครบทุกแก้วแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาใส่วุ้นนมสดไปเลยนะครับ
ต้องใจเย็นๆนะคะ
ค่อยๆเทไปทีละแก้วนะครับอย่าเพิ่งใส่ทีเดียวล้นเลยนะครับ
ที่เพื่อนๆเห็นว่าเชฟแว่นเขาใส่ไปแค่นิดเดียวเนี่ย คือเป็นการเทสดูก่อนนะคะ ว่าไอ้วุ้นที่อยู่ชั้นล่างมันพร้อมที่จะรับน้ำหนักของวุ้นที่จะใส่ทับมาได้หรือเปล่านะคะ เราก็จะใส่แค่ครึ่งเดียวดูก่อนนะ แล้วก็อาจจะรอมันเซ็ตตัวสัก 2-3 นาที แล้วค่อยเหยาะสีขาวเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ
Okay.
หลังจากที่เราทิ้งไว้ประมาณ 2 นาทีนะคะ เราก็มาเทในส่วนของวุ้นที่เป็นนมสดเพิ่มขึ้นมานะคะ ทีนี้ก็เทเกือบจะเต็มแก้วไปเลยค่ะ
A few moments later.
ครับหลังจากที่ชั้นวุ้นนมโอริโอเซตตัวแล้วนะครับคราวนี้เราใส่วุ้นไมโลต่อเลยครับ พอมันเริ่มใกล้เซตตัวอย่างนี้แล้วนะครับให้ตักโอริโอแบ่งครึ่งอย่างนี้นะครับเอามาวางไว้เลยครับ ด้านบนนะครับ ทีนี้ก็รอให้มันเซตตัวครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องต้นทุนกันนะคะ
ครับผมต้นทุนนะครับนมสดอยู่ที่14บาท40สตางค์นะครับน้ำตาลทรายอยู่ที่4บาท40สตางค์ครับนมข้นจืดอยู่ที่10บาท36สตางค์นะครับผงวุ้นอยู่ที่10บาท71สตางค์ครับโอริโออยู่ที่16บาทนะครับแล้วก็โอวัลตินอยู่ที่12บาทนะครับ รวมต้นทุนเบ็ดเสร็จทั้งหมดเลยนะเซตนี้นะเฉพาะเซตนี้เลยนะครับจะอยู่ที่67บาท87สตางค์ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเอาไปขายนะคะ คือเครื่องเราแน่นมากนะคุณผู้ชม นี่เนื้ออยู่ข้างในก็มี แล้วก็มีแบบประดับข้างบนด้วยอีกครึ่งอัน แบบนี้ขาย 20 บาทได้สบายๆนะคะ หรือแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีคาเฟ่หรือว่าขายกาแฟอยู่ เสริมเมนูนี้เข้าไปให้เพื่อนๆขายที่ถ้วยละ 39 บาทได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆหาฝาโดมที่เป็นกลมๆมาครอบทับนะ มันจะดูดีมากเลยค่ะ ขายจับราคาสูงได้เลยนะคะ แล้วรสชาติเนี่ยมันคุ้มค่าคุ้มราคา ไม่ต้องกลัวว่าจะขายไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าเราขาย 20 บาท เราจะได้เงินคืนกลับมา 120 บาทนะคะ พอ 6 อันนะคะ แสดงว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่คะ
เราจะได้กำไรอยู่ที่55บาท97สตางค์ครับ
นะคะ เกือบเท่านึงเลย ก็ดีมากนะ <laughs> แล้วมันก็เก็บไว้ได้นานด้วยนะ เพราะว่าอันนี้เราใช้เป็นนมกล่องแบบที่มันเป็น UHT มันไม่ใช่แบบกะทินะ
พาสเจอไรซ์
ถ้ากะทิเนี่ยมันจะเก็บไว้ได้ไม่นานนะคะ อันเนี้ยทำขายปุ๊บเพื่อนๆไม่ต้องกลัว เอ้ย เกิดวันนี้ไม่หมดก็แช่เก็บไว้ขายในวันต่อๆไปได้นะคะ ก็ไม่จมทุนนะ อันนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเซอร์เวย์ดูแล้วตลาดนัดใกล้บ้านไม่มีแบบนี้ขายทำขายไปได้เลยนะคะ วุ้นที่เป็นลักษณะเป็นถ้วยๆหรือว่าขนมหวานที่เป็นถ้วยๆใส่ถ้วยแบบนี้เรายังจะมีเมนูที่เราจะมาทำให้เพื่อนๆดูอีกเยอะเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวตากล้องจะชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างค่ะสำหรับวุ้นโอริโอของเรา เอาละค่ะ มาชิมกันเลยนี่ จะเห็นว่ามันจะมีชั้นที่เป็นโอวัลตินนะคะ ทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะตักให้ดูตรงนี้ อู้ นี่เห็นไหมมีเนื้อโอริโออยู่ข้างในนะคะ เน้นๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ ที่เราตักขึ้นมาก็จะเห็นว่ามีเนื้อโอริโอเต็มเลยนะคะ โอเค หม่ำไปพร้อมกันเลยนะคะทุกคน 1 2 3เฮ้ย มันไม่ได้เหมือนกินวุ้นเลยอ่ะ เหมือนกินพุดดิ้ง เหมือนกินพุดดิ้งตามคาเฟ่ดังๆเลยอ่ะ อือหือ โอ้โห เนื้อเนียนมาก ไม่แข็งเกินไปนะ ตอนแรกอ่ะ เราจับดูข้างบนเรายังคิด เอ๊ะ มันแข็งเกินไปหรือเปล่าวะ แต่พอกินไปไม่ใช่เลยนะคะ พอกินไปเนี่ย เฮ้ย มันคือพุดดิ้งแหละ มันคือพุดดิ้ง เอ้ย ดูสิ นี่กินพร้อมกันเลย 3 ชั้น โอ้โห เพื่อนๆต้องลองทำนะ สูตรนี้เป๊ะมากๆนะคะ ไม่แข็งเกินไป แล้วก็ไม่เละเลยนะเนี่ย ดูสิเห็นไหมเนี่ย อยู่ทรงมากเลยนะคะ เนี่ย ดูดิ เฮ้ย สุดยอดเลย หยุดกินไม่ได้แล้วตอนเนี้ย รับประกันเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆทำขายนะ ลูกค้าที่มาซื้อเขาต้องติดใจแน่นอนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ ยังไงก็เอาไปลองทำดูนะ ถ้าเกิดว่าใครทำแล้วขายดิบขายดียังไง กลับมาคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ เรายังมีเมนูดีๆ ไอเดียดีๆ ในการเอาไปประกอบอาชีพนะคะ มานำเสนอให้เพื่อนๆในทุกๆวันเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้นะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อีกหมดนี่แหละ นี่ถ้าเกิดแค่เย็นแบบเย็นเจี๊ยบๆนะ จะต้องโคตรฟินอะ
อืม เหมือนนี่เลยนะอะไรนะคัสตาร์ด
เออ ใช่